สวัสดีครับ ผมก็ได้รับคำท้านะครับ มาจากพี่ป๊อกองศาป๊อกกี้นะฮะ ให้มาทำ Ice Bucket Challenge กันนะครับ ก็นี่นะครับ ผมเตรียมไว้ละ น้ำนะครับหนึ่งกะละมัง และน้ำแข็งสองถุงนะครับ ใส่เลยนะ ใส่เลยสองถุง พูดถึงองค์กรที่ผมจะบริจาคก่อนแล้วกันนะครับ ผมก็ตั้งใจไว้ว่าจะบริจาคให้กับตามจุดประสงค์ของคนที่ริเริ่มโครงการนี้ขึ้นมานะฮะก็คือโครงการ เอ แอล เอส นะครับ วิจัยเพื่อรักษาผู้ป่วยกล้ามเนื้ออ่อนแรงครับผมเอางี้แล้วกันครับ ผมจะระหว่างรอให้น้ำมันเย็นนะฮะ ผมไม่ป๊อตเหมือนพี่ป๊อกนะครับ ที่แบบเทปุ๊บราดเลยน้ำไม่ทันได้เย็นน่ะผมคนให้ดูก่อนว่ามันเย็นขนาดไหนนะครับ มือขาวนะมือขาว ผมขอท้าต่อนะครับ ก็สืบเนื่องมาจากการท้าต่อมาจากชมรมฮอกกี้นะครับพี่ป๊อกชมรมฮอกกี้นะครับ ผมจะขอท้าต่อชมรมฮอกกี้เหมือนกันนะครับ ก็คือไอ้น็อตสุเมธจิตอุปถัมภ์นะฮะไอ้แนทนะครับทิติลิมนภากิจนะครับ แล้วก็ไอ้ภาคภาสนันสุขตัวยี่สิบสี่ชั่วโมง มึงทำกันด้วยนะ ถ้าไม่ทำบริจาคเงินไว้ให้กูเอาละนะครับโอ้ยโคตรหนาวเลย โอเคครับ อย่าลืมภายในยี่สิบสี่ชั่วโมง ไปทำกันด้วย ถ้าไม่ทำบริจาคเงินมา สวัสดีครับ